ในเดือนกันยายนนี้พวกเราคณะทีมงานกลุ่มตำบลชุมเห็ดได้ลงพื้นที่แต่ละหมู่บ้านซึ่งมีสามหมู่บ้านคือ หมู่ที่สามบ้านโกรกขี้หนู หมู่ที่หกบ้านหนองไผ่ใหญ่ หมู่ที่ยี่สิบบ้านโกกขี้หนูใหม่ แต่ละหมู่บ้านมีผู้นำชุมชน อสม และคณะทีมงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโกกขี้หนู ได้นัดพบผู้สูงอายุมาตรวจคัดกรองสุขภาพประจำเดือน พวกเราได้ขอเข้าร่วมโครงการเกี่ยวกับโภชนาการอาหารและการออกกำลังกายเพื่อผู้สูงอายุด้วย โดยในกิจกรรมครั้งนี้มีการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุ ให้ความรู้ด้านสุขภาพและการออกกำลังกาย หลังเสร็จกิจกรรม ทางอสมได้จัดเตรียมอาหารไว้ให้ผู้สูงอายุรับประทานก่อนเดินทางกลับบ้าน พวกเราได้ช่วยไปจัดเตรียมอาหาร และล้างจานทำความสะอาดพื้นที่จัดกิจกรรม พวกเรามีความสุขและยินดีมากที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือผู้สูงอายุในครั้งนี้ สำหรับกลุ่มตาจง มีการอบรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด สารไอโอดีน และให้ความรู้เรื่องหมอหมู่บ้าน ในกิจกรรมก็มีการวัดความดันให้กับผู้สูงอายุ เมื่อเสร็จกิจกรรมมีการร่วมรับประทานอาหารด้วยกัน และนอกจากนั้นก็มีการจัดกิจกรรมออกกำลังกาย เต้นแอโรบิก และวิ่งเพื่อสุขภาพอีกด้วย พวกเรากลุ่ม เอ็น เอส ศูนย์ หนึ่ง หลักสูตรอาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุระยะยาว ขอขอบพระคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ที่จัดตั้งโครงการจ้างงานประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สองพันสิบเก้า เพื่อให้พวกเราได้ทำงานและมีรายได้ในช่วงการระบาดของโรค ตลอดระยะเวลา สี่ เดือน พวกเราได้มีความรู้เกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุ และได้นำความรู้ไปต่อยอดให้แก่ผู้สูงอายุในชุมชน ได้จัดกิจกรรมให้ความรู้ต่างๆในการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข